มาดูผลงานลอยสายกันครับ <laughs> เออ เข้ามืดเลย โดนเมื่อกี่ที
ครับ
โดนเมื่อกี่ที
โดนไป สี่ทีหลุดหมดเลย
เออ สี่ที
ครับ
น่าได้นะ
มันน่าจะอยู่แต่มันก็ไม่อยู่ครับมีลุ้นอยู่ครับ
อืม ยังไม่ใช่ของของเรา และแล้วเราก็นี่แหละครับปลากับข้าว อืม ครับนี่ โอ้ ปกติเราจะได้มากกว่านี้นี่เราไปลอยสายนะครับ อะไร ไปหาปลาใหญ่ยังมีปลากับข้าว ไม่เป็นไร
ถ้าตักตัวนั้นเตี่ยวไม่ได้เลยนะ
ค่อยๆฮะ
ไอตัวใหญ่มองไม่เห็น
ได้
เฮ้ยไหวป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้น เดี๋ยวผมช่วย ทีเดียว แก้มือใหม่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอาแก้มือใหม่ รับเบ็ดมาให้คม
สนิม
อืม
สนิมมัน
นี่ไม่คม
เกาะ ไม่คมเลย
อ่า
ได้ยังนะมีไฟฉาย อ่าแล้วในนู้นอ่ะ ในนู้นอ่ะ เอาเอาขึ้นแล้ว
สดๆครับยังไม่ตาย
เออเอาตัวใหญ่เตี๋ยวผมยังตักไม่ได้เลยอ่ะไหนมันมีตัวใหญ่ตัว อยู่ในมุมมืด
อยู่วะ
นะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำแรงไม่ได้ค่อยๆเกลี่ย
นะ อะไร
ก้มน้ำมืดอ่ะ นี่แหละครับบรรยากาศ เดี๋ยวไว้เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ อืมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ต้องมีแล้วครับตาตาแก้มือ
สิ ฮะ
ต้องมีรอบแก้มือ
อืม ไม่มัน มันผ้ามันผ้ามันไม่ติด ปลามก็ฉลาดเหมือนกันนะนะ เดี๋ยวปะ
เนี่ยอยู่สามตัว ตัวใหญ่ไม่มีเลย
เกียร์ค่อยๆเกียร์เกียร์ นะครับก็เป็นนั้นว่าผลงานเราปลาใหญ่เราไม่ได้นะครับอ่ะ ยังได้ปลา
ต้องเอามา
นี่ เยอะเหมือนกันนะครับปลาแสดงเรา เหยื่อเทพเรานะครับ สองอย่าง ได้ อืม
ตัว
ติดเลย ค่อยๆตักเอา เอาเราขึ้น
ตัวซี
เข้ามาเทียบท่าแล้วนะบรรยากาศ หมดยัง หมดยัง บ่อห้องปลาเป็นแล้วครับ
นี่นี่
เราตก จะใส่อย่างนี้โอ้ยลงไปอีกเอา โดดลงไปอีกไม่อยากกลับเหรอ ห้องขังเหยื่อ ตกปลาหน้าดินไปด้วยนะครับลอยสายไปด้วย
ติดฝั่งนี้เลย
ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับได้มั่งไม่ได้มั่งยังไงเราก็ได้มีปลาเล็กกลับบ้าน ครับปลากับข้าว
ออกฝั่งนู้นแล้วออกฝั่งนู้นแล้ว
ได้กินเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสนุกสนุก
ยังยังนะ
ครับ
นู้นนะ